หลายคนกังวลนะครับว่าเอาตู้เย็นมินิสองประตูตัวนี้ไปใส่จะเสียค่าไฟมันจะกินไฟนะครับผมบ่ต้องห่วงตัวนี้ผมใส่งานจริงพี่น้องครับซึ่งตู้เย็นตัวนี้เป็นตู้เย็นมินิสองประตูขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดลิตรนะครับผมใช้งานมาสี่เดือนแล้วครับค่าไฟบ่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับตัวนี้เป็นตู้เย็นมินิสองประตูที่ว่ามีชั้นวางของถึงเจ็ดชั้นนะครับผมสามารถปรับความเย็นได้ถึงเจ็ดระดับมีสวิตช์ละลายน้ำแข็งมาให้มีไฟ แอล อี ดี ด้านในนะครับมีถาดวางไข่มาพร้อมนะครับเอาไว้แช่ขนมนมเนยไว้ให้ลูกหรือว่าพี่น้องที่ว่าอยู่หอพักเช่าคอนโดเหมาะมากๆเลยนะครับผมช่องแช่แข็งกับแช่แข็งได้เย็นจริงแช่ช็อกโกแลตได้ให้ลูกครับแช่ขนมนมเนยอ่ากุ้งหมึกปลานะครับผมเนื้อได้หมดเลยครับแช่น้ำแข็งได้ตัวนี้มีเครื่องหมายมอกนะครับมีมาตรฐานนะครับผมตัวนี้พี่น้องหลายคนสั่งไปกลับมารีวิวให้ชอบใจนะครับผู้ใดที่ว่ากังวลอยู่นะครับผมผมทดสอบแล้วนะครับสี่เดือนบ่ได้กินไฟเลยนะครับผมในตัวเรื่องมันจะมีแบบประตูเดียวสองประตูพร้อมช่องแช่แข็งและก็สามประตูนะครับคันพี่น้องยังได้แบบผมนะครับสองประตูหนึ่งร้อยสี่สิบแปดลิตรในตัวเรื่องแนะนำเลยนะครับพี่น้องที่ว่าเอาไปอยู่ห้องพักของเช่าคอนโดนะครับมันเสียงเงียบบ่รบกวนการนอนของเฮาพี่น้องครับตัวนี้สินค้าตรงปกดูจากที่รีวิวได้หากพี่น้องสนใจตู้เย็นมินิเด็กหอสองประตูตัวนี้แนะนำจากแบรนด์นี้เลยครับผมเลือกที่กลางครับ